หลุดหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม โอ้วิ่งเข้าป่าไปแล้วครับเนี่ย หลุดไหม ไม่หลุดครับไม่หลุดไม่หลุด ไม่หลุดครับนะ ไม่หลุดครับ โอ้ย ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด โดนครับ ของใหญ่ครับนะ ไม่เห็นตัวครับ รถรถรถ ดูป่าเลยครับนะยังไม่ขึ้นครับ กดมาเร็วครับผม มาเร็วครับ ขึ้นตัวแล้วครับขึ้นตัวแล้ว รถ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  โดนครับมานะโดนครับ โอ้มาแล้วครับ โอ้โห สุดยอดครับผม โอ้โทฟี่อีกแล้วครับผม นี่ครับ โอ้น่าจะเป็นบิ๊กหวายครับตัวนี้ ดูไม่น่าใช่บึกครับ น่าจะเป็นบิ๊กหวายครับ
หา ฝันเดินทางไกล เจอที่เมืองแห่งใหม่ เมืองที่รอยยิ้มพลางดัน ฉัน ทอง ฟ้าเป็นกำลัง พื้นน้ำคอยกอดฉัน ในสักวันที่อาจเหนื่อยล้า
สวัสดีครับนะท่านผู้ชม ผมโอริโอกับช่องน้องออกัสฟิชชิ่งไทยแลนด์นะ วันนี้ผมก็มาตกปลา ที่หมายแพมูล บ้านขุยตำบลขุยนะก็ตำบลขุยบ้านหนองมะวง อำเภอลำธเมชัยก็หมายเดิมนะครับแต่วันนี้ก็ เจอกับหมายแม่น้ำที่ค่อนข้างมาใหม่นะครับผมหมายไหนโอ้โหหมายน้ำขึ้นเยอะครับ จากที่ผมตกปลาได้ตั้งแต่รอบที่ตั้งตะกายนะตอนนี้ก็ขึ้นมาโอ้โหเออมาถึงนี่เลยครับเนี่ย นี่ครับ เออขึ้นมาถึงฝั่งเลยครับนี่ ปกติอยู่ด้านล่างเลยนะครับ นี่ครับ เออมาโอ้โหขึ้นมาเยอะเลยครับเกือบเมตรครึ่งครับ เมตรกว่าครับ ก็ ไม่รู้ว่าน้ำใหม่ปลามันจะยังไงนะครับผมแต่ก็ยัง ต้องรอดูครับว่ามันจะเป็นยังไงก็มาตกประมาณสัก สิบเอ็ดโมงเกือบเที่ยงนะครับผมก็วันนี้ก็เกือบเที่ยงที่ออกมาก็มาตก ก็นั่งเล่นๆครับก็ช่วงนี้ก็อยู่บ้านไม่มีอะไรทำ ก็ยัง หาตกปลาเช่นเดิมครับผมว่า ยังจะพอมีปลาใหญ่ให้นานๆเราชมมันอีกไหมนะครับผมกับหมายนี้แต่ค่อนข้างที่ปลาค่อนข้างเยอะครับแต่มันเจอน้ำใหม่ไม่รู้ว่าปลามันจะเอาเหยื่อจริงหรือเปล่า แต่เราค่อยมาตามรับชมดูอีกทีครับผมก็ ครับนะเดี๋ยวมาลองกันรับชมกันนะผมว่าวันนี้ เราจะมีแต้มให้นะรับชมกันไหมกับ หมายอ่างเก็บน้ำ บ้านขุย อำเภอลำทะเมนชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับผมก็ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันครับผมว่าจะเป็นยังไงติดตามดูครับ มาเป็นพวงแล้วครับรอบนี้ นี่ แยงเป็นพวงเลยครับ ตามดูครับผม นี่ครับหนึ่งพวง อ๋อเยอะมาขย่มกัน ทีมงานปลาขยงครับผม ตามดูครับ โอ้ตะเพียนตกกระมังครับผม นี่ครับ สองแต้มครับ สวยครับผม ลองดูต่อครับ กำลังจะเปลี่ยนเหยื่อเลย ตามดูครับ โอ้ ตัวใหญ่หลุดครับในกระมังเล็กครับผม ตามดูครับ โอ้กินแรงมากเลยตามดูครับผม ใหญ่ครับ หลุดครับ หลุดหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม โอ้วิ่งเข้าป่าไปแล้วครับเนี่ย หลุดไหม ไม่หลุดครับไม่หลุดไม่หลุด ไม่หลุดครับนะ ไม่หลุดครับ โอ้ย ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด โดนครับ ของใหญ่ครับนะ ใหญ่ครับตัวนี้ไม่ใหญ่ครับ ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ ไม่หลุดครับไม่หลุด วิ่งตามมาแล้วครับ ไม่หลุดครับไม่หลุด ไม่หลุดครับผม ไกลครับ ไม่หลุดครับ ไม่หลุดครับไม่หลุด ไม่หลุดครับ แล้วก็เข้าฝั่งครับ เข้าฝั่งครับนะเข้าฝั่งครับ ลำระเบิดครับโดนแล้วครับ เข้าฝั่งแล้วครับผม ต้องขึ้นฝั่งนี้ครับ กดกดกด โอ้ลาก สาย ตกเยอะนะ เดี๋ยวเอาขึ้นดีกว่าครับ มันตัดสายไปสาม สามสายเลยครับ เดี๋ยวเปลี่ยนตัวครับ กดกดกด ดูป่าเลยครับนะยังไม่ขึ้นครับ กดมาเร็วครับผม ขึ้นตัวแล้วครับขึ้นตัวแล้ว โดนครับนะโดนครับ โอ้มาแล้วครับ โอ้โห ให้เล่นเอาเหนื่อยเลย โอ้ ต่อไผ่นะครับผมที่ จังหวะขึ้นไปกดผิดครับ ไม่ได้กดถ่ายมานะครับผม โอ้ตัวนี้เหนื่อยครับ นี่ครับโอ้โห สุดยอดครับผม โอ้โทฟี่อีกแล้วครับผม นี่ครับ โอ้น่าจะเป็นบิ๊กหวายครับตัวนี้ ดูไม่น่าจะใช่บึกครับ น่าจะเป็นบิ๊กหวายครับ โอ้ ตามมาทั้งวันครับ โอ้สุดยอด ก็เวลาประมาณสัก สี่โมงเย็น ก็นั่งอยู่ครึ่งวันครับผมตั้งแต่ห้าโมงเช้าอ่ะ ก็ถือว่าผลงานก็ยังได้ปลากระมังปลาตะเพียน หลายแต้มอยู่ครับผมก็สี่ห้าแต้มแล้วก็ บิ๊กหวายมาอีกตัวนึงครับผม ไม่แน่ใจว่าเป็นหวายน่าจะเป็นบิ๊กหวายครับผม ก็ตอนนี้ก็สี่โมงเย็นก็ถือว่าสรุปว่า ต้องได้กลับบ้านครับผมจะได้ไปทำธุระที่บ้านต่อครับดูว่าอีกสี่คันนี้ก็เหยื่อหมดเดี๋ยวคงจะ ต้องเก็บคันครับผมไว้โอกาสหน้าเดี๋ยว เราจะไปหมายไหนทริปไหนแล้วค่อยมาเจอกันอีกทีครับผม สำหรับทริปนี้ก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะโอเคครับ สำเร็จพอได้ครับแต่เสียโอกาสเสียดายโอ้โหเปลี่ยนกล้องมาเปลี่ยนมุมกล้อง แต่หน้าอกลืมกดถ่ายครับผมก็โอ้โหเสียดายเลยช็อต เอาปลาขึ้นก็ ค่อนข้างทุลักทุเลเลยครับตลิ่งโคตรสูงเลย แต่ยังดีน้ำที่มันขึ้นยังเอาขึ้นง่ายครับผมปลายังขึ้นง่ายยังเอาขึ้นกับตลิ่งง่ายนะ ยังถือว่าโอเคครับน้ำขึ้นสูงถือว่าวันนี้ขึ้นไปเมตรครึ่งครับผมต้องรอดูว่าพรุ่งนี้จะขึ้นอีกเท่าไหร่ครับผม กับหมายนี้กับหมายแม่น้ำมูล กับอ่างเก็บน้ำบ้านขุยนะครับผมก็อำเภอลำทะเมนชัยจังหวัดนครราชสีมา ก็นั้นท่านไหนอยากจะลองอยากจะลองมาเล่นดูกับบิ๊กหวายไซส์ เจ็ดแปดโลก็มีสิบโลปลาบึกมีแน่นอนครับมีทุกปลาครับแต่ยังไม่เห็นอีกาดำ ที่ผมอยากจะตามหาก็คือปลาอีกาดำกับปลา ปรากฏพวกปรากฏคังพวกอะไรพวกนี้เดี๋ยวมีโอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะไป ตกปรากฏกันอีกทีนึงนะผมว่า กับทำคลิปแปลกๆหน่อยกับหมายใหม่กับชาวบ้านเดี๋ยวเราจะไปตกปรากฏกัน โอกาสหน้าไปติดตามรับชมของผมว่าผมจะไปตกปรากฏที่ไหนหมายไหน จะตามดูครับผม โอกาสหน้าเจอกันครับวันนี้ก็ถือว่าสุดยอดครับผม <laughs> แทบเหนื่อยครับผมตามดูครับโอกาสหน้าเจอกันครับผมตอนนี้ก็สี่โมงกว่าแล้วครับเดี๋ยวก็จะใกล้เก็บคันนะครับผม ก็คงเงียบๆแล้วครับช่วงสี่โมงเย็น รอดูแต่จะทิ้งไว้หนึ่งครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานนะครับวันนี้ เราไปดูผลงานกันครับผม ก็ได้บิ๊กหวายมาหนึ่งตัวครับผมแล้วก็ ตะเพียน เดี๋ยวเก็บคันก่อนนะครับผม แฟนโทรตามมาได้ไปปลูก ข้าวโพดครับผม ตะเพียนกำลัง สวยครับผม เดี๋ยวขึ้นมาก่อนนะครับผม นี่ครับผมนี่ครับ บิ๊กหวายไซส์น่าจะมีหกมีเจ็ดครับนี่ครับ ตามดูครับผม ไซส์สวยครับ ตามดูต่อไปครับนะนะเดี๋ยวมีโอกาสหน้าเดี๋ยวผมพาไปใหม่หน่อยค่อยเจอกันครับผม ตามดูครับ สุดยอดครับผม เก็บอุปกรณ์ครับ